การหาสมการวงรีแนวตั้งที่มีจุดศูนย์กลางอยู่ที่จุด HK นะคะ วันนี้เราจะมาลองหากันว่าสมการวงรีที่จุดไม่ใช่00น่ะมันเกิดขึ้นมาอย่างไรนะคะตอนนี้ก่อนอื่นต้องรู้อีกแล้วว่าความสัมพันธ์ระหว่าง การจะเกิดวงรีได้มันต้องเกิดจุดอะไรก่อนนะคะจุดที่มันจะเกิดวงรีได้มันต้องเกิดจุดโฟกัสขึ้นมา2จุดนะคะตอนนี้เราจะเป็นแนววงรีแนวตั้งแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวก่อนจุดเดิมเนี่ย x เป็น0 y เป็น0คือจุดนี้เมื่อมีการเคลื่อนจุดย้ายไปอยู่ที่ hk นะจุดศูนย์กลางตรงนี้เปลี่ยนเป็น x เป็น h y เป็น k นะคะซึ่ง x เนี่ยก็เปลี่ยนเป็น h ระยะนี้มาที่ h หน่วยแล้ว y ก็เป็นอะไร y ต้องเป็น k นะคะระยะตรงนี้คือระยะขึ้นไป k หน่วยนั่นเองนะคะ ทีนี้โฟกัสเนี่ยจุดโฟกัสมันมีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับวงรีในที่นี้คือมันจะต้องมี ความสัมพันธ์เกี่ยวกับจุดที่อยู่ในวงรีด้วยนะคะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูทีละอย่างก่อนมาดูโฟกัสก่อนโฟกัสมันจะต้องมีทั้งหมด2อันนะคะโฟกัสที่1กับโฟกัสที่2มาดูก่อนว่าจุดนี้ มีพิกัดเป็นอะไรบ้างเพราะนั้นระยะตรงนี้คือระยะ c หน่วยถูกไหมคะแต่ว่าจุดเริ่มต้นไม่ใช่ที่00แต่มันเป็น HK เพราะนั้นการที่จุดของโฟกัสมันก็จะเปลี่ยนไปนะคะค่าที่มันดำเนินการขึ้นไปก็คือค่า y เพราะนั้นค่า h ยังเหมือนเดิมค่า k ก็จะเปลี่ยนเป็นเขียนใหม่นะคะ ค่า k ก็จะเป็น k เพิ่มอีก c หน่วยก็จะเป็นแบบนี้นี่คือจุดโฟกัส ด้านบนทีนี้จุดโฟกัสก็จะลงมาตรงนี้เป็น c หน่วยเหมือนกันนะคะจุดตรงนี้ค่า y จะลงมาที่ค่า k ค่า k ลดลงไป c หน่วยแต่ค่า x ยังคงเดิมนะคะค่า x ก็ยังคงเดิมเห็นไหมคะ ยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไร ทีนี้เดี๋ยวครูลบตรงนี้ทิ้งก่อนมันจะได้ดูง่ายขึ้น ทีนี้สมการวงรีเนี่ยเราจะพูดถึงจุดที่อยู่บนวงรีใช่ไหมคะความเกี่ยวข้องที่จุดบนวงรีตรงนี้นะครูกำหนดจุดขึ้นมา1จุดนะสมมุติว่าเป็นจุด P ตรงนี้ให้เป็น x กับ y ใดๆนะ x กับ y ใดๆนี้มีความเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับ จุดโฟกัสคือระยะจากจุด P ไปยังจุดโฟกัสนี้นะคะโฟกัสที่1แล้วก็จาก P ไปยังโฟกัสที่2 2อันนี้จะต้องรวมกันได้ 2a ใช่ไหมคะรวมกันได้ 2a ตามสมการตามหลักนี้นั้นเราจะได้ว่า ระยะ P โอเคเลยนะคะที่มาของสมการวงรีเราจะเริ่มแล้วนะคะเริ่มการหาระยะจากจุดนี้ไปยังจุด F1 นะคะนั่นแปลว่า P ไปยัง F1 บวกกับ P ไปยัง F2 นะคะบวกกันแล้ว จะต้องมีค่าเท่ากับ 2a นั่นเอง เพราะนั้นการหาระยะจากจุด P ไปยัง F1 จุด P1 P ไปยัง F1 มันเป็นการหาระยะระหว่าง 2 จุด เราก็จะใช้การหาแบบ ใช้สูตร square root เป็นการหาระยะระหว่างจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งนะคะ โดยเริ่มต้นให้จุดแรกคือจุด P ไปหา F เพราะนั้นเราจะให้ x ลบกับอะไร x 1ลบ x นี่เป็น x 1นะคะ x 2ก็จะเป็นอะไร เป็น h ใช่ไหม x 1ลบ x 2แบบนี้ทั้งหมดกำลัง2บวกด้วยy ทีนี้เปลี่ยนเป็น y บ้าง y 1ก็คือ y ลบกับ y 2ในที่นี้คือ k บวกอะไรคะ k บวก c ลบกับลบ ลบกับวงเล็บ k บวก c แล้วทั้งหมดนี้ยกกำลัง2อีกทีนึงนะคะ อันนี้เข้าใจใช่ไหมเพราะนั้นดูต่อเลยค่ะ เครื่องหมายบวกลอกลงมาเลยนะคะ บวกลอก แล้วเรามาหาตรงนี้นะคะ ว่าระยะทางมันระหว่างจุด P ไปยัง P 2มีค่าเท่าไหร่ การหาระยะจากจุดก็คือใช้สูตรอะไรอีกแล้วนั่นเอง สูตร square root นะ ตรงนี้ตรงไหนเป็นจุดที่ 1 P เป็นจุดที่ 1 คือจุดนี้นะคะ F2 เป็นจุดที่ 2 คือจุดนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน เอาละ เราก็จะไปหาว่า x 1นะคือ x ลบกับ x 2 x 2ในที่นี้คืออะไร x 2ในที่นี้ก็คือ h ใช่ไหม คือ h ตัวนี้นะ <coughs> คือ h ดูต่อค่ะ มันอาจจะเล็กหน่อยเพราะต้องลดภาพลงนะ x ลบกับวงเล็บไม่ใช่ค่ะ x ลบ h ทั้งหมดกำลังสองบวกด้วย y y ตัวนี้นะคะ y ตัวนี้ ลบกับ y ตัวนี้นะคะ y ตัวนี้คือ y ลบกับอันนี้มาทั้งชุดนะคะคือ k ลบก่อนค่ะ k ลบ c วงเล็บไม่ใช่ลบค่ะลบวงเล็บ k ลบ c อันนี้ต้องระวังนะ ตรงนี้อาจจะผิดพลาดได้ตรงนี้เสร็จแล้ว แล้วมันจะต้องมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ มีค่าเท่ากับ 2a แบบนี้นะคะ ถ้าใครดูที่ผ่านมาก็จะคิดคล้ายๆแบบเดิมนี่แหละค่ะ ใช้แบบ ลักษณะคือเหมือนเดิมเลยนะคะ จัดรูปให้เรียบร้อยนะ ตรงนี้นะ กระจายให้ ออกมาอยู่ในรูปที่ว่า ตัวแรกก็ลอกเหมือนเดิมนะ h กับ k ให้ไปอยู่ x อยู่กับ x กับ y นะคะ บวกด้วยตรงนี้เรากระจายเครื่องหมายลบเข้าไปในวงเล็บเลยนะคะ มันจะได้ว่า y ลบกับ k ลบ c แล้วทั้งหมดกำลังสองบวกด้วย ตัวนี้นะคะลอกเหมือนเดิมนะ ก็จะได้ x ลบ h ทั้งหมดกำลังสองตัวนี้ลอกเหมือนเดิมนะ ไม่ได้จัดการอะไร ทีนี้ไปดูตัวนี้เอาเครื่องหมายลบทำไมเข้าไป ใส่เข้าไปก็จะเป็น y ลบ k บวก c แล้วทั้งหมดกำลังสองข้างนี้ก็จะเป็น 2a นะคะ พอได้อย่างนี้เสร็จเราก็สามารถที่จะจัดรูปให้ y กับ k เขาอยู่ด้วยกันได้นะโดยการใส่วงเล็บจับกลุ่มได้เลยให้เขาเป็นกลุ่มหน้านะคะแบบนี้เพราะว่าด้านหน้า y มีค่าเป็นบวกใส่กลุ่มแบบนี้โดยไม่ต้องเปลี่ยนเครื่องหมายในวงเล็บได้เลยนะอันนี้ก็จะเป็นค่าที่เหมือนกันเราให้เขาอยู่ตรงนี้เพื่อให้ก้อนนี้เป็นหน้ากับหน้ากับลบกับหลังหลังเป็น c หน้าเป็นก้อน y ลบ k อันนี้ก็เหมือนกันนะคะเพื่ออยู่ในรูปชุดกำลังสองสมบูรณ์ทีนี้ทำไปเดี๋ยวเราก็ค่อยๆดูไปเรื่อยๆนะคะมันก็จะลดรูปลงไปเรื่อยๆเอาล่ะเราจะกำจัด square root ด้วยการย้าย square root ชุดใดชุดหนึ่งมาครูย้ายชุดนี้มานะคะใครจะย้ายอีกชุดมาก็ได้ไม่ผิดนะคะเดี๋ยวก็จะได้คำตอบเดียวกันลบตรงนี้ย้ายมาก็จะกลายเป็น วงเล็บ x ลบ h ทั้งหมดกำลังสองบวกกับ y ชุด y ลบ k แล้วค่อยบวกกับ c แล้วทั้งหมดกำลังสองแบบนี้เอาละข้างนี้เราก็ย้ายชุดนี้ลงมานะคะเราจะได้ว่าชุดนี้ย้ายมาก็จะเป็น x ลบ h ทั้งหมดกำลังสองใช่ไหม บวกกับลอกมาเลยนะคะลอกมาก็คือ y ลบ k แล้วลบ c แล้วทั้งหมดกำลังสองแบบนี้ พอดูออกใช่ไหมเอาล่ะเราไปดูฝั่งนี้บ้าง ตัวใหญ่ตัวเล็กไม่เท่ากันอีกแล้ว ดูต่อค่ะเราจะกำจัด square root ออกใช่ไหมรากที่2เราก็ยกกำลังสองทั้งสองข้างนะภายใต้เครื่องหมายเท่ากับตรงนี้นะคะซ้ายก็ยกกำลังสองขวาก็ยกกำลังสองเวลายกให้หมดเพราะนั้นพอยกเสร็จรากที่2ก็จะเป็นไงไปก็จะหายไปใช่ไหมเราก็จะเขียนแต่สิ่งที่อยู่ด้านในนี้มันก็จะเหลือว่า x ลบ h ทั้งหมดกำลังสองบวกกับ y ลบ k แล้วก็ลบ c แล้วทั้งหมดนี้ยกกำลังสองเสร็จแล้วฝั่งนี้ก็จะเป็นกำลังสองสมบูรณ์โดยตัวนี้เป็นหน้าตัวนี้เป็นหลังใช่ไหมหลังก็จะยาวหน่อยนะคะตรงนี้ เราก็ท่องเลยนะกระจายกำลังสองสมบูรณ์เลยเป็นหน้ากำลังสองนะหน้าคือตัวนี้ยกกำลังสองลบ2คูณหน้าหน้าคือ 2a แล้วก็หลังก็ยาวๆไปเลยนะคะหลังคือทั้งหมดนี้นะคะก็จะได้ว่า x ลบ h ทั้งหมดกำลังสองบวกกับวงเล็บ y ลบ k แล้วก็บวก c แล้วทั้งหมดนี้ยกกำลังสองอีกทีหนึ่งนี่คือหน้ากำลังสองลบ2หน้าแล้วก็หลังใช่ไหมเราต้องบวกด้วยหลังกำลังสองหลังก็ยกมาเลยค่ะบวกด้วยหลัง หลังนี้ก็ยาวๆไปเลยนะวงเล็บ x ลบ h ทั้งหมดกำลังสองบวกกับ y เดี๋ยวก่อน y วงเล็บ y ลบ k แล้วก็บวก c แล้วก็ทั้งหมดกำลังสองทั้งหมดนี้ต้องเป็นหลังใช่ไหมหลังนี้ต้องยกกำลังสองตามสูตรนี้นะคะเอาละลบออกมันเป็นสิ่งที่เราจะต้องท่องได้อยู่แล้วเอาดูต่อเลยค่ะ ตัวนี้ครูจะไม่เปลี่ยนนะคะให้เขาอยู่ของเขาเหมือนเดิมก็คือ x ลบ h กำลังสองทั้งหมดกำลังสอง บวกกับตัวนี้มันจะมีหน้าอันนี้เป็นหน้าแล้วก็ลบกับอันนี้เป็นหลังใช่ไหมหน้าเป็นก้อน y ลบ k ส่วนหลังก็จะเป็น c เพราะอันนี้คืออยู่ในรูปกำลังสองสมบูรณ์มองให้ออกนะเราก็จะท่องเลยค่ะหน้ากำลังสองกระจายเป็นหน้ากำลังสองหน้าคือ y ลบ k ทั้งหมดกำลังสองลบใช่ไหมมีลบลบ2คูณหน้าหน้าหน้าหลังให้คูณกันแต่ครูสลับที่ระหว่างหลังกับหน้านะคะแล้วมันไม่ผิดอะไรนะคะสามารถสลับที่กันได้การคูณใช้สมบัติการสลับที่ หน้ากำลังสองลบ2หน้าหลังแล้วก็บวกนะข้างหลังเป็นบวกเสมอบวกหลังกำลังสอง นะคะได้แล้วเราก็เท่ากับต่อเลย เท่ากับต่อก็คือตัวนี้ยกกำลังสองมันจะได้เท่ากับ c a ยกกำลังสองนะตัวนี้รวมกันก็จะได้คูณกันก็จะได้ลบ ca แล้วก็ติดอะไรต่อไปติดรากวงเล็บ x ลบ h ทั้งหมดกำลังสองบวกกับ y ชุดของ y ลบ k แล้วบวกกับ c แล้วทั้งหมดกำลังสองแล้วก็บวกด้วยเอารากออกไปเลยนะเพราะมันยกกำลังสองนะก็เอารากออกไปก็จะได้ว่า x ลบ h ทั้งหมดกำลังสองบวกกับวงเล็บ y ลบ k บวก c แล้วทั้งหมดยกกำลังสองแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ไปดูต่อว่าเราจะจัดการกับใครได้บ้างนะคะถ้ามองดีๆเราจะกำจัดไปได้1ตัวคือตัวนี้ นะคะตัวนี้กำจัดได้ แล้วมองเห็นอนาคตไหมว่าตรงนี้เราน่าจะกำจัดได้อีกนะกับตัวนี้นะคะซึ่งเดี๋ยวเรามาลองทำดูกัน เอาละค่ะทำต่อเลยนะตัวนี้เราก็ ปล่อยเข้าไว้เหมือนเดิมนะลอกเหมือนเดิมเป็น y ลบ k ทั้งหมดกำลังสองลบด้วย 2c วงเล็บ y ลบ k แล้วบวกด้วย c ยกกำลังสองอันนี้ก็ลอกเหมือนเดิมข้างนี้เราก็จะได้ 4a กำลังสองลบ 4a แล้วก็รากที่2เหมือนเดิมนะวงเล็บ x ลบ h ทั้งหมดกำลังสองบวกกับ y ลบ k แล้วก็บวกด้วย c แล้วทั้งหมดกำลังสองเอาละมาดูต่อว่ามีอะไรทำได้อันนี้คือกำลังสองสมบูรณ์โดยให้ทั้งนี้เป็นหน้าและอันนี้เป็นหลังนะคะกระจายออกมาเลยว่าเป็นหน้ากำลังสอง นะก็คือ y ลบ k ทั้งหมดกำลังสองบวก2คูณหน้าคูณหลังคูณ2ตัวนี้หน้าหลังคูณสลับเป็น c แล้วก็ y ลบ k นะแล้วก็บวกหลังกำลัง2หลังก็คือ c กำลัง2พอเรากระจายแบบนี้จะเห็นว่ามันสามารถตัดกันได้ในจุดบางตัวใช่ไหมมันจะได้ลดรูปลงอันนี้เห็นไหมคะ y ลบ k กำลัง2ฝั่งนี้ก็มี y ลบ k มีค่าบวกเท่ากันแล้วค่า c ก็เหมือนกันเห็นไหม เริ่มรูปร่างเริ่มลดค่าลงแล้วเห็นไหมคะ มันไม่ยาวอีกแล้วตรงนี้จะเห็นว่ามันจะคล้ายๆกับตัวนี้เลยคือ c วงเล็บ y ลบ k เหมือนกันแต่อันนี้เป็นลบอันนี้เป็นบวกใช่ไหมเราก็จะย้ายข้างชุดนี้ให้ไปหาตัวนี้เพื่อจับมารวมกันเพราะมันบวกลบย้ายไปกลายเป็นบวกเจอบวก2มันจะได้เป็น4แต่ตอนนี้จัดชุดใหม่โดยการเอาตัวที่ติดรากไปไว้อีกฝั่งหนึ่งเพื่อให้เครื่องหมายลบกลายเป็นเครื่องหมายบวกทีนี้มาย้ายข้างกันเลยค่ะ ย้ายไปอยู่ฝั่งนี้นะคะก็จะได้ว่าเป็น CA ลากยาวๆวงเล็บ x ลบ h ทั้งหมดกำลัง2บวกกับ y เดี๋ยวก่อน y ลบ k แล้วบวกด้วย c ทั้งหมดกำลัง2ข้างนี้ลอก 4a ลงมา 4a กำลัง2นะคะตรงนี้ย้ายไปแล้วนะตรงนี้เราก็ย้ายไปบวกก็จะได้ว่าบวกกับตัวนี้นะคะบวกกับตัวนี้ก็จะได้ว่าบวก c c วงเล็บ y ลบ k แบบนี้ เอาละทำต่อได้เลยจะเห็นว่า4มี เหมือนกันอีกแล้วเราก็หารอะไรตลอดเลย หาร4ตลอดนะพอหาร4แล้วจะเห็นว่ามันจะตัดแล้วหายไปนะคะ4ตัด4หายไปนำ4มาหารตลอดเราจะได้สิ่งที่เหลือก็คือ a square root ยาวๆเลยนะ x ลบ h ทั้งหมดกำลัง2บวกกับวงเล็บแล้วก็ y ลบ k แล้วก็บวก c แล้วทั้งหมดกำลัง2เท่ากับอันนี้ก็จะเหลือ a กำลัง2บวก c แล้วก็วงเล็บ y ลบ k แบบนี้ เอาล่ะเราจะกำจัดรากที่2อีกแล้วด้วยการยกอะไรคะยกกำลัง2ทั้ง2ข้างเห็นไหม ยกกำลัง2ทั้ง2ข้างพอยกแล้วฝั่งซ้ายจะได้อะไรฝั่งซ้ายจะได้ a กำลัง2แล้วรากตรงนี้จะหายไปเพราะมันยกกำลัง2มันก็จะเป็น สิ่งที่เหลือข้างในก็คือ x ลบ h ทั้งหมดกำลัง2บวกกับ y ลบ k นะคะเห็นไหมครูจับชุดเป็นชุด y ลบ k บวก c แล้วทั้งหมดกำลังสองเห็นไหม จะมีค่าเท่ากับตรงนี้คือกำลังสองสมบูรณ์อีกแล้วโดยมี a กำลังสองเป็นหน้าแล้วอันนี้เป็นหลังนะอันนี้เป็นหน้าและอันนี้เป็นหลังเอาละเราก็ต้องท่องกำลังสองสมบูรณ์อีกรอบนึงคือหน้าตัวนี้ยกกำลังสองบวก2บวกได้มาจากตรงนี้นะบวก2คูณหน้าก็คือ a กำลังสองแล้วก็คูณหลังหลังก็คือทั้งชุดนี้นะคะก็เป็น c วงเล็บ y ลบ k นะอันนี้คือหลัง แล้วค่อยบวกหลังกำลังสองยกไปเลยนะคะหลังกำลังสองนะคือ c แล้วก็ y ลบ k ทั้งหมดนี้ยกกำลังสองทำต่อ เขียนตัวใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเอาละตรงนี้เราสามารถกระจายได้ไหมกระจายเป็นหน้ากำลังสองเป็นกำลังสองสมบูรณ์นั่นเองโดยอันนี้เป็นหน้าแล้วอันนี้เป็นหลังนะทีนี้เราก็จัดการต่อได้เลยนะคะว่า a กำลังสองไว้ข้างนอกก่อนอันนี้เราลอกแบบเป็นชุดไปเลยนะเขาอยู่ด้วยกันแล้วก็ให้เขาอยู่กันต่อไปก็จะเป็น x ลบ h ทั้งหมดกำลังสองบวกกับอันนี้ชุดหน้าหน้ากำลังสองหน้าลบ k ทั้งหมดกำลังสอง บวกนะคะบวก2คูณหน้า <coughs> คูณหลังครูก็ไม่เขียนอย่างนี้ครูเขียนใหม่เป็น c วงเล็บ y ลบ k 2หน้าหลังแล้วก็บวกหลังกำลัง2ได้แบบนี้อีกแล้วนะคะ นี่ก็ปิดวงเล็บก่อน เพราะเขาอยู่ในวงเล็บนะคะ แล้วทั้งหมดมาดูทางขวาบ้างอันนี้ยกกำลังแล้วจะได้ a กำลังซ้อนกำลังเป็น a กำลัง4บวกกับ อันนี้เปิดวงเล็บเลยจะได้ไม่ลุงลังก็เป็น 2a กำลัง2 c วงเล็บ y ลบ k y กับ k ให้เขาอยู่ด้วยกันไปก่อนส่วนตัวนี้คือ c กำลัง2แล้วก็ y ลบ k ทั้งหมดกำลัง2เหมือนกันเอากำลังแจกนะคะก็จะได้แบบนี้ไปดูซิมีตัวไหนที่หักล้างกันได้มันจะเกิดตัวหักล้างกันเห็นไหมคะตัวนี้กับตัวนี้ก็จะหักล้างกันไป อุ้ยไม่ พอยัง ไม่หัก ไม่หักเพราะอะไรหักไม่ได้ไม่เหมือนกันนะตัวนี้ไม่เหมือนกันแต่มันต้องเหมือนกันเพราะอะไรเพราะตอนนี้เราจะเห็นว่ามันอยู่ในรูปอะไรคะ a ตัวนี้เราต้องทำไมเข้าไปแจกเข้าไปให้เรียบร้อยนะแจกเขามาเริ่มแจกกันดีกว่า a ไปคูณกับตัวนี้ก่อนก็จะเป็น a กำลังสองวงเล็บ x ลบ h ทั้งหมดกำลังสองบวกด้วย a คูณตัวนี้ก็จะเป็น a กำลังสองวงเล็บ y ลบ k ทั้งหมดกำลังสองใช่ไหมต่อไป a ก็ไปแจกให้ตัวนี้ก็จะได้บวกกับ2 a กำลังสอง c วงเล็บ y ลบ k นะแล้วตัวนี้ a ก็ไปคูณกับตัวนี้ก็จะเป็นบวก a กำลังสอง c กำลังสองได้แล้วเรียบร้อยเราจะเริ่มเห็นตัวที่ตัดกันได้แล้วนะตอนนี้ข้างขวาเราก็จะเป็นไง บวกด้วย 2a กำลังสอง c วงเล็บ y ลบ k แล้วบวกด้วย c กำลังสองวงเล็บ y ลบ k ทั้งหมดกำลังสองแบบนี้เอาละพอได้แบบนี้ครูก็จะทำให้มันลดลงแต่ไม่มองเห็นภาพกว้างๆคือตัวนี้กับตัวนี้มันหักล้างกันได้ถ้ามันหักล้างกันได้เราก็หักล้างไปแล้วเราก็เขียนใหม่ให้เรียบร้อยนะคะว่าตอนนี้ครูจะลดลงมาเป็น a กำลังสองวงเล็บ x ลบ h ทั้งหมดกำลังสองกับตัวนี้นะบวกด้วย a กำลังสองวงเล็บ y ลบ k ทั้งหมดกำลังสองบวกด้วยสิ่งที่เหลือคือตรงนี้คือ a กำลังสอง c กำลังสองเขียนใหม่นั่นเองให้มันดูไม่รุงรังครูก็เขียนตัวนี้นะคะ a กำลัง4ไม่ใช่กำลังสอง บวกด้วย c กำลังสองเล็บ y ลบ k ทั้งหมดกำลังสองเอาละเราก็มาจัดรูปใหม่ให้ hk x y x ลบ h กับ y ลบ k อยู่ด้วยกันเห็นไหมอันนี้ y ลบ k นี้ก็ y ลบ k จับมาอยู่ด้วยกันนะตรงนี้ก็เราก็จะลอกเหมือนเดิม a กำลังสอง x ลบ h ทั้งหมดกำลังสองลอกเหมือนเดิมนะมาเป็นตรงนี้เสร็จแล้วเราก็จัดรูปเลยตรงนี้ก็ลอกเหมือนเดิมก็จะเป็น a กำลังสองเล็บ y ลบ k ทั้งหมดกำลังสองย้ายตัวนี้มาเลยนะคะย้ายมาทั้งชุดแบบนี้เลยนะมาเป็นลบ c กำลังสองวงเล็บ y ลบ k ทั้งหมดกำลังสองเครื่องหมายเท่ากับลอก a กำลังสี่ลอกเหมือนเดิมนะชุดนี้เราก็ย้ายมาลบเลยนะ ลบ a กำลังสอง c กำลังสอง แล้วเสร็จแล้วเราก็จะเห็นว่าชุดนี้เราสามารถที่จะจับกลุ่มใช่ไหมแล้วดึงตัวร่วมได้เอาละแล้วก็มาทำตรงนี้เราก็ลอกเหมือนเดิมไปก่อน x ลบ h ทั้งหมดกำลังสองบวกด้วยดึงตัวร่วมคือ y ลบอะไรนั่นเอง y ลบ k สิ่งที่เหลือคือ a กับลบ c ใช่ไหม a กำลังสองลบ c กำลังสองนั่นเองนะข้างนี้ก็ดึงอะไรออกมาเนี่ยสองอันนี้มีอะไรเป็นตัวร่วม a กำลังสองเป็นตัวร่วมเพราะนั้นจะได้ a กำลังสองลบ c กำลังสอง อ้าวเสร็จแล้วแหละเราจะทำให้ข้างนี้เป็น1ด้วยการมันคูณกับ1เราจะย้ายมันไปหารข้างนี้หารให้หมดนะคะเวลาหารให้หมดเราก็ใช้วิธีการแตกแยกเป็น2อันนะคะจะได้ว่า a กำลังสอง วงเล็บ x ลบ h ทั้งหมดกำลังสองส่วนด้วยเอาอันนี้ย้ายมาหารเลยนะคะก็จะได้ว่า a กำลังสองวงเล็บ a กำลังสองลบ c กำลังสอง นะคะบวกด้วย อันนี้ลอกนะคะ y กำลังสองด้วย y ลบ k ทั้งหมดกำลังสองวงเล็บ a กำลังสองลบ c กำลังสองนะอันนี้ย้ายมาหารด้วยนะคะก็จะกลายเป็นหารด้วย a กำลังสองวงเล็บ a กำลังสองลบ c กำลังสองแล้วข้างนี้จะเหลือ1เอาละเราจะเห็นว่ามีตัวให้เราตัดได้ใช่ไหมตรงนี้ตัดได้อันนี้ตัดอะไรได้ตัด a ได้เขียนใหม่มันก็จะเริ่มเล็กลงเรื่อยๆนะมันก็จะได้ว่า x ลบ h ทั้งหมดกำลังสองเห็นไหมเขียนลงมาส่วนด้วย a กำลังสองลบ c กำลังสองแล้วบวกต่อด้วยตัวนี้นะคะก็คือ y ลบ k ทั้งหมดกำลังสองส่วนด้วย a กำลังสองแล้วเท่ากับ1แต่บังเอิญนะคะเรารู้ว่า b กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองลบ c กำลังสองนั่นคือตัวนี้นั่นเองเราก็ปรับรูปให้อยู่ในรูป b กำลังสองแทนนะเขียนใหม่ก็คือจะได้ว่า x ลบ h ทั้งหมดกำลังสองส่วนด้วย b กำลังสองบวกด้วย y ลบ k ทั้งหมดกำลังสองส่วนด้วย a กำลังสองแล้วเท่ากับ1อันนี้ในกรณีที่นะ b มากกว่า0แล้ว b ก็น้อยกว่า B มากกว่า 0 แล้ว A ก็ต้องมากกว่า B นะคะในกรณีแบบนี้ เราจะได้สมการของวงรีที่มีจุดศูนย์กลางอยู่ที่ HK เป็นแนวตั้งนะคะสังเกตเห็นอะไรไหมนะว่าค่า A ไปอยู่กับใคร ค่า A ก็ไปอยู่กับ อะไรเอ่ยกับ y ขนานแกน y นั่นเอง ค่า A ไปอยู่กับ y แสดงว่าระยะแกนเอกอยู่กับแกนขนานแกน y ระยะแกนโทอยู่กับแกนขนานแกน x นะคะ เอาละนี่คือที่มาของสมการวงรีที่มีแนวเป็นแนวตั้งนะมีจุดศูนย์กลางอยู่ที่ HK นะคะเป็นตามนี้นะคะโอเคค่ะเรียบร้อยเสร็จแล้ว